เก็บเงินเพิ่มบ้าบอเลย ฮะ ก็เก็บไปแล้วเมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่พวกคุณทำงานพลาดกันเองนะจะให้ลูกค้ามาจ่ายหลายรอบได้ยังไง ไปเรียกผู้จัดการมาดิ
เช็คบิลด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับบอสที่เลี้ยงอาหารมื้อนี้ผม
ไม่เป็นไรหรอก
ขออนุญาตนะคะ ทั้งหมด 12,800 บาทค่ะ
เดี๋ยวขอสแกนจ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ลืมคิดค่าเหล้าอะค่ะ ขออนุญาตเก็บเงินเพิ่มนะคะ
ได้ครับ
เก็บเงินเพิ่มบ้าบอเลย ฮะ ก็เก็บไปแล้วเมื่อกี้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่พวกคุณทำงานพลาดกันเองนะจะให้ลูกค้ามาจ่ายหลายรอบได้ยังไง นี่ถ้าเกิดลูกค้ากลับไปแล้วคุณลืมคิดค่าอาหารค่าน้ำ จะทำยังไงจะให้ลูกค้ามาจ่ายอีกรอบเหรอ ไปเรียกผู้จัดการมาดิ
ได้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เออ
เจ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ไม่ต้องทำให้พนักงานลำบากใจก็ได้
ไม่ได้นะครับบอส เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ชนแก้วดีกว่าครับ มาครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เมื่อกี้ถ้าพนักงานของเราทำผิดพลาดอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะคะ
นี่คุณอบรมสั่งสอนลูกน้องคุณยังไง เช็คบิลไปแล้วเมื่อกี้แล้วกลับมาอีกรอบบอกว่าไม่จ่ายค่าเหล้าเหรอ ที่คุณทำงานห่วยแตกมากเลยเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า งั้นค่าเหล้ามื้อนี้ดิฉันไม่คิดแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
มันต้องอย่างนี้สิ
ขอโทษด้วยค่ะ มุก เดี๋ยวตามฉันออกไปด้วย
มาครับบอส
นี่เธอทำงานไงของเธอเนี่ย ทำไมไม่เช็คดี
ขอโทษด้วยนะคะผู้จัดการ พอดีว่าวันนี้ลูกค้าเยอะค่ะ หนูไม่ทันได้เช็คเลย
ๆ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเข้าใจไหม แล้ว ค่าเหล้าเธอจะทำยังไง
ผู้จัดการหักจากเงินเดือนของหนูก็ได้ค่ะ
แต่ค่าเหล้านี้มันเท่ากับเงินเดือนทั้งหมดของเธอเลยนะ เอางี้ ฉันเป็นผู้จัดการของเธอ ฉันก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ฉันจะช่วยออกครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ
ไปทำงานได้แล้วไป
บอสครับมาครับชนแก้วกัน งั้นเอาเป็นว่า เรื่องโรงแรมอะครับ เอาตามที่เราตกลงกันไว้เลยนะครับจะให้ผมดูแลแทน
วันนี้ผมตั้งใจมาดื่ม ไม่คุยเรื่องงานดีกว่า
นี่ บอสหมายความว่าไงครับที่เรามาดื่มวันเนี้ย ก็เพราะเราจะตกลงเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เพราะว่าผมไม่ไว้ใจคุณ ถ้าผมต้องให้คุณไปบริหารโรงแรมแทน
นี่ ทำไมล่ะครับ
ทำไมอะเหรอ เพราะดูจากกิริยาและทัศนคติที่คุณมีต่อพนักงาน ก็ทำให้ผมรู้แล้วว่า ถ้าผมเอาคุณไปบริหารงาน มีหวังโรงแรมผมเจ๊งแน่ๆ
ทำไม บอสต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยอะครับ
ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
บอสครับ บอส โอ้ย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ห้อง VIP 3 เมื่อกี้ติดค่าเหล้าไปขวดหนึ่งรบกวนคิดตังค์ให้ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้าทางเราผิดพลาดเองเราไม่คิดตังค์นะคะ
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนผิดพลาดกันได้ พวกคุณทำงานกว่าจะได้ตังค์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ เดี๋ยวคิดตังค์เลยนะครับ